สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สภาพสวยเลย พร้อมใช้งานนะครับ ขับขี่ดีมากนะครับ ทางร้านตัวเช็คเซอร์วิสให้หมดแล้วนะครับผม ชุดสีสวยนะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะฮะ ตามการใช้งานทั่วไปนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ พร้อมใช้งานนะ ทางร้านตัวเช็คเซอร์วิสให้แล้วนะครับ รถบ้านๆนะครับคันนี้ เลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ สี่หมื่นเจ็ดร้อย โลนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะ พร้อมใช้งาน โดยรวมสวยสะอาดนะครับ ยางหน้าหลังดอกเต็มๆ ระบบไฟครบ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลยนะฮะ ใครสนใจก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ